ติดตั้งระบบ Cruise Control นะครับ ในรถ D-Max 1.9 2017 ตัวเตี้ยนะครับ เดิมๆ รุ่นนี้จะไม่มีระบบ Cruise Control มาจากโรงงานนะครับ อันนี้เพิ่มสวิตช์พร้อมเปิดระบบแท้นะครับ มีสัญลักษณ์ขึ้นหน้าปัดนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ กดปุ่ม on นะครับ บนหน้าปัดจะขึ้น Cruise Main Power นะครับ แล้วก็เลือกความเร็วที่เราต้องการในนี้ผมจะล็อกไว้ที่ 80 นะครับ กดปุ่มเซตครับ หน้าปัดจะขึ้น Cruise Set นะครับ นี่นะครับ ยกเท้าจากคันเร่งได้เลยนะครับ รถจะวิ่งอยู่ที่ความเร็ว 80 ที่เราตั้งไว้นะครับ ขึ้นเนินรถจะเร่งให้เองนะครับ ลงเนินรถก็จะผ่อนความเร็วให้เอง รักษาความเร็วไว้อยู่ระดับที่เราตั้งค่าไว้นะครับ กดบวกนะครับ เพิ่มความเร็วนะครับ นี่นะครับ กดลดก็ลดความเร็วนะครับ วิธียกเลิกการใช้งานนะครับ เหยียบเบรก เหยียบคลัตช์หรือกด cancel หรือกด on off นะครับ อันนี้ผมจะลองเหยียบคลัตช์นะครับ นี่เหยียบคลัตช์นะครับ ระบบตัดอัตโนมัตินะครับ ถ้าจะใช้งานก็ต้องกดเซตใหม่นะครับ หรือกด cancel นะครับ นี่นะครับ ระบบจะตัดอัตโนมัตินะครับคำว่าเซตที่หน้าปัดจะหายไปนะครับ หรือเหยียบเบรกนะครับ ระบบก็จะตัดอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับเหยียบเบรก ระบบจะตัดอัตโนมัติเลยนะครับ จบไปเรียบร้อยครับ ระบบแท้ศูนย์นะฮะ ใช้งานได้เต็มฟังก์ชันเหมือนตัวท็อปครับผม ขอบคุณครับ